พาคุณผู้ชมฮะไปกินไก่อบโอ่งแต่ถ้าพูดถึงไก่อบโอ่งเนี่ยบางที่เขาขายครึ่งตัว
อืม ค่ะ โอ้
ขายตัวหนึ่งอ่ะ
กินไม่หมดอะมันแพงด้วยใหญ่ด้วยโอ้
โอ้โหตัวหลายร้อยเหมือนกันนะบางครั้งเงินเราไม่พอมีเงินหลักสิบแต่ไม่ต้องตกใจฮะ
ค่ะ
คุณสามารถกินได้ครับที่ร้านไก่อบโอ่งเจ้าหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกำเงินไปสิบบาทฮะ
จริงเหรอ?
ก็สามารถทานไก่อบโอ่งได้นะครับนี่แหละฮะพาคุณผู้ชมฮะไปรู้จักรถพ่วงข้างเนี่ยของคุณสุนิตาชิมพีครับเป็นแม่ค้าขายไก่อบโอ่งบนรถพ่วงนะฮะจอดขายอยู่ริมถนนในหมู่บ้านบ้านหนองหัวยางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับหลังจากที่เธอฮะต้องตกงานครับได้รับผลกระทบจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาแล้วถึง สี่ เดือนด้วยกันนะครับรายได้ที่มีก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับก็เลยตัดสินใจอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันลองขายไก่อบโอ่งก็แล้วกันนะครับโชคดีฮะที่คุณพ่ออ่ามีฝีมือด้านการช่าง
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ก็เลยเนี่ยประกอบรถพ่วงข้างให้อ่านี่
อาออกแบบให้ลูก
ออกแบบให้ลูกเลยนะครับคราวนี้ฮะมาดูสูตรหมักไก่อบโอ่งกันหน่อยฮะสูตรหมักไก่ฮะบอกแบบนี้ฮะได้แรงบันดาลใจมาจากไก่อบโอ่งที่เคยทานและติดใจก็เลยช่วยกันคิดค้นกับคุณแม่อ่ะแม่ก็ให้สูตรก็ช่วยกันทำไปทำมาฮะก็ได้รสชาติที่ลงตัวครับแต่จะขายในราคาสูงไม่ได้เพราะว่าคนในพื้นที่มีรายได้น้อย
อืมอะ ค่ะ อืม อ๋ออะ
เน้นขายแบบถูกๆเอาใจปากท้องเอาใจชาวบ้านนะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ช่วยกัน ค่ะ
ไม้ละสิบบาทแล้วกันอ่าสิบบาทก็เริ่มต้นทานได้แต่ถ้าเอาใหญ่หน่อยเป็นพวกสะโพกไก่ฮะอยู่ที่
เออ อา
สามสิบห้า บาท
เออ ก็ได้เยอะนะ
ก็สามารถอิ่มอร่อยได้นะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยบอกเลยฮะนุ่มเนื้อมันนุ่ม
ค่ะ อา
หนังมันกรอบฮะเพราะเราใช้พลังงานความร้อนไม่มากเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะฮะแล้วก็ใช้ถ่านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถ่านไม้นะเป็นเหมือนสอง สองก้อนสองแท่งอะไรประมาณแบบนี้นะฮะก็คือใช้ถ่านไม่มากนะฮะแล้วแต่ละวันเนี่ยขายได้ประมาณอยู่ที่สองร้อยไม้
อืม ค่ะ โอ้โฮขายดีนะ
เฉลี่ยแล้ว มีกำไรนะน้องเอ๋ยนะไม่ต่ำกว่าวันละ
เออ
หนึ่งพัน บาทนะฮะได้สักไม้หนึ่งสิบบาทข้าวเหนียวอีกห้าบาทสิบห้าบาทก็อิ่มท้องนะครับ
โอ้โฮ เออ ค่ะ
ใครเห็นแบบนี้อยู่แถวพิษณุโลกครับไปอุดหนุนกันได้ครับจอดขายอยู่ริมถนนในหมู่บ้านหนองหัวยางครับตั้งแต่หกโมงเช้านะครับขายจนกว่าไก่จะหมดอ่ะเออ้เอาดูแบบนี้แล้วกันเนี่ยหรือว่าไปไม่ถูกครับสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์
โอ
ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ เก้าห้า
โอ้โฮ
นะ
ไก่ ไก่ย่าง หมูย่างนี่เป็นแบบเมนูยอดนิยมเลยนะเออ
ใช่ไหมอ่ะ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ